ในการที่มา ปลูกป่าโกงกางที่นี่นะครับที่ภูเก็ตนะครับก็ดีใจที่ได้มาร่วม รักษาธรรมชาตินะถึงแม้เป็นชาวเหนือก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาปลูก ต้นไม้ที่ภูเก็ตก็ยิ่งดีใจอีกครับเพื่อที่เราสามารถที่จะรักษาธรรมชาตินะครับรวมถึงสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ตามนี้เป็นที่อยู่อาศัยของมันนะครับก็ ดีใจครับวันนี้
รู้สึกประทับใจมากที่บริษัทได้จัดทริปให้กับเราได้มาพักผ่อนได้ล่องเรือเที่ยวชมทะเลที่สวยสดงดงามของประเทศไทยเรานะครับ ก็โอกาสนี้ก็ได้เล่นน้ำนะครับ ได้ใกล้ชิดกับผู้นำได้ใกล้ชิดกับผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งแต่ละท่านก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ให้กับพวกเราทุกคนที่เป็นน้องใหม่ในการทำธุรกิจอะโทมี่นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับที่ก้าวเข้ามาใน อะโทมี่แล้วนะครับอยากให้มั่นใจในธุรกิจอะโทมี่นะครับว่าสามารถที่จะนำเราไปถึงเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องบอกว่าทริปแบบนี้สร้างแรงบันดาลใจเนาะให้กับตัวทุกๆคน เพราะว่าผมคิดว่าท่องเที่ยวก็เป็นกิจกรรมที่ทุกคนอยากจะมีในชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะมาหรือกับมากับครอบครัวก็ตาม เพราะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจครับให้ทุกคนเนาะได้พยายามตั้งใจทำงานนะครับเพื่อความสำเร็จของตัวเราเองนะฮะแล้วก็ได้มาทริปพิเศษพิเศษแบบนี้ครับมีความสุขกับตัวเรามีความสุขกับทีมงานของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วมาด้วยกันนะครับ ในครั้งหน้าอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่ได้มากับ มาสเตอร์ชิพ ทัวร์ นะคะ ทุกครั้งที่ Atomy จัดเนี่ยประทับใจมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆ หรือแม้แต่กิจกรรมต่างๆ ที่จะทำให้เราสามารถนำไปต่อยอดในการทำธุรกิจได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่นันมองเห็นก็คือการเติบโตของแต่ละทีมที่มา และนั่นคือหนึ่ง mission ของพี่นันที่อยากจะพาทีมของเรามาในงานนี้ อยากให้สมาชิกทุกท่านนะคะ ตั้งเป้าหมายที่จะสำเร็จไปกับ Atomy แล้วพบกันที่ความสำเร็จนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
วันนี้นะครับได้มาร่วมทริปท่องเที่ยวภูเก็ตกับ Atomy Thailand เป็นครั้งแรก บอกเลยว่าแบบเกินความคาดหมายทุกอย่างเลย อาหารการกินดูแลเป็นอย่างดีทุกท่าน ทริปท่องเที่ยวนะ สนุกสนานแบบประทับใจ แล้วการดูแลของพี่ๆน้องๆ staff ใน Atomy นี่คือแบบอบอุ่นมาเนี่ยเหมือนรู้สึกมากับครอบครัวตัวเองมากับที่บ้านตัวเอง กิจกรรมต่างๆ ที่ได้ร่วมทำกับ Atomy ทำให้เรานั้นมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านครับทำคุณสมบัติกันเยอะๆทำกันให้ได้ แล้วมาท่องเที่ยวกับเราตลอดไป See you at the top สวัสดีครับ